คลิปนี้เรามาดูการย้ายข้อมูลจากมือถือ Samsung ตัวเก่าเป็น A53 5G นะครับ ส่วนตัวใหม่ตัวนี้เป็น A73 5G พอดีเครื่องเก่าจะปล่อยออกนะครับ ทีนี้ในการที่เราจะย้ายข้อมูลตัวนี้นะครับ เราจะย้ายโดยไม่ต้องลงแอปอื่นช่วยนะ เราจะใช้ในระบบของ Samsung เลยนะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัว Samsung Account เป็นตัวช่วยในการย้ายข้อมูลนะครับ ข้อมูลทั้งหมดของตัวเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกเบอร์โทรอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถย้ายผ่าน Samsung Account ได้โดยการ backup ข้อมูลแล้วทำการดึงกลับ วิธีการทำยังไงมาดูกันนะครับ ขั้นแรกเลยมือถือทั้ง 2 เครื่องจะต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนะครับ เพื่อให้เราสามารถเข้า Samsung Account ได้นะครับ ส่วนซิมนะครับซิมเนี่ยให้เราใส่ในเครื่องเก่าไว้นะครับ เพราะว่าเวลาเรา backup เนี่ยมันจะได้ backup ตัวเบอร์ไปด้วยนะครับ ถ้าเบอร์อยู่ในซิมนะ โอเค ทีนี้วิธีการ backup ทำยังไงมาดูกันนะครับ วิธีการสำรองข้อมูลเนาะแล้วค่อยเอาตัวมือถือเครื่องใหม่ดึง restore หรือดึงข้อมูลกลับมาจาก Samsung Account ที่เรา backup ไว้ วิธีการนะครับให้เราไปที่ตั้งค่านะไปที่ตั้งค่าเสร็จแล้วให้เราเข้า Samsung Account ของเรานะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็สมัครก่อนนะครับ สมัครไม่ยากนะ แค่ใช้เบอร์โทรสมัครนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า Backup and Restore นะครับนี่ตัวนี้นะครับ จากนั้นจะมีรายการให้เราสามารถ Backup ได้ไหมครับเนี่ยตามนี้เลยนะครับ พวกข้อความพวกเบอร์โทรอะไรทุกอย่างนะครับ อยู่ในนี้จะถูกสำรองทั้งหมดเลยนะครับ แต่ว่าจะไม่มีรูปภาพวิดีโอนะ เพราะว่าพวกนี้เราต้องย้ายต่างหากนะครับ แต่ตัวนี้เราย้ายพวกข้อมูลของระบบเครื่องนะครับ แล้วก็เบอร์โทรโดยการ backup ข้อมูลนั่นเอง แอปที่เคยถูกติดตั้งอยู่ในเครื่องเก่าก็จะถูก backup แล้วมาทำการติดตั้งให้เราโดยอัตโนมัตินะครับซึ่งหลังจากเราย้ายเสร็จเรียบร้อยเนี่ย backup แล้วก็ restore เสร็จตัวมือถือเครื่องใหม่ก็จะมีแอปเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ พวกรายชื่อพวกเบอร์โทรประวัติการใช้งานการตั้งค่าของระบบตัวเครื่องเนี่ยจะเหมือนกับเครื่องเก่าเป๊ะเลยนะครับแต่ว่ารูปภาพวิดีโอเนี่ยเราต้องทำการส่งอีกต่างหากนะครับ เพราะว่าการ backup เนี่ยมันไม่ได้สำรองรูปภาพวิดีโอให้เรา โอเคนะครับ ขั้นแรกก็ในมือถือเครื่องใหม่ก็เชื่อมต่อเน็ตให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็เข้า Samsung Account ตัวเดียวกันนะครับ เข้า Samsung Account ตัวเดียวกันให้เรียบร้อย ตอนเราเข้า Samsung Account เนี่ยมันอาจจะมีให้เราอัปเดตนะครับ เราก็อัปเดตให้เรียบร้อยนะเนี่ยครับหลังจากเราเข้าเสร็จเรียบร้อยก็จะ Samsung Account ตัวเดียวกันเป๊ะเลยนะครับ ทีนี้หลังจากเราเข้าได้เสร็จเราไปที่ไหนต่อให้กลับไปที่บัญชีเกี่ยวกับพวก Backup Restore นะครับเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไปทำการเรียกคืนข้อมูลครับทีนี้เรียกคืนข้อมูลก็เลือกรุ่นของมือถือที่เรา backup ไว้นะครับเนี่ยครับจะเห็นว่าข้อมูลพวกนี้จะถูก backup ไว้แล้วก็ทำการดึงเลยครับทีนี้มัน backup ไว้ตรงไหน มันจะ backup ไว้ใน Google Samsung Cloud นะซึ่งจะเป็นบัญชีที่เราใช้อยู่นะครับ มันจะถูก backup ไว้ ก็คือมันจะดึงลงมาจากอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ข้อมูลที่ backup ไว้เนี่ยมันจะไปอยู่ในอินเทอร์เน็ตของ พื้นที่ของ Samsung นะที่เราสมัครบัญชีไว้นะครับ เสร็จแล้วพอมันดึงกลับมาเนี่ยนะครับพวกรายชื่ออะไรต่างๆระบบของตัวเครื่องก็จะถูกกลับมา แล้วก็พวกแอปต่างๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าการกลับมาของข้อมูลจะเป็นยังไงนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้แอปเริ่มถูกติดตั้งมาแล้วเห็นไหมครับเนี่ยค่อยๆติดตั้งไล่มาเรื่อยๆ นะครับ เห็นไหมตัวแอปก็จะถูกติดตั้งอัตโนมัตินะครับเพราะว่าแอปเนี่ยเรา backup ไว้ใช่ไหม มันก็จะทำการติดตั้งให้เราอะนะครับให้เหมือนทุกแอปเป๊ะเลย นะครับ ก็ทำรอไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งมัน restore จนเสร็จนะ ตอนนี้แอปก็ถูกติดตั้งอัตโนมัตินะครับเนี่ยเห็นไหมมันก็จะไล่ไปเรื่อยๆของมันนะ เรามีหน้าที่รออย่างเดียวนะครับช่วงนี้ โอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับพอดีผมรีมานะมันจะใช้เวลาพอสมควรนะครับ หลังจากเราทำเสร็จเราก็กดออกเลยนะครับทีนี้ ถามว่าข้อมูลที่เรา backup ไว้ยังอยู่ไหมก็ยังอยู่นะครับ backup ก็ยังอยู่ใน Samsung Cloud เหมือนเดิมนะครับ Samsung Account เนี่ย ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ในนั้นนะครับถ้าวันไหนที่เราอยากกู้ข้อมูลก็กลับไปดึงกลับมาใช้ใหม่ได้นะ ไม่หายไปไหนนะครับ เสร็จเรียบร้อยถามว่าแอปที่พวกแอป Facebook พวก LINE เนี่ยเราจะเข้าใช้งานเลยได้ไหม แอปไหนที่จำเป็นต้องลงชื่อเข้าใช้งานเนี่ยนะครับเราต้องลงชื่อเข้าใช้งานใหม่นะเช่นเฟซเนี่ยเราก็ต้องเข้าใหม่นะครับพวกแอปธนาคารเนี่ยมันลงให้เราก็จริงแต่ว่าเราต้องเข้าใหม่นะครับเพราะว่าตัวระบบเนี่ยไม่ได้ backup รหัสไปด้วยถ้าระบบบันทึกรหัสไปนะครับแสดงว่าเขาต้องรู้รหัสเราใช่ไหม ดังนั้นระบบมันจะไม่ backup รหัสนะครับดังนั้นพวกรหัสต่างๆเนี่ยเราต้องมาเข้าเอง เนี่ยพวกรายชื่ออะไรต่างๆใช่ไหมเครื่องใหม่เนี่ย พวกรายชื่อพวกประวัติโทรอะไรทุกอย่างจะมาหมดเลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะย้ายข้อมูลประเภทไลน์ให้ดูนะครับส่วนเฟซเนี่ยง่ายๆนะ ลงเฟซก่อนเฟซก็เปิดเฟซแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานนะครับใส่ รหัสแล้วก็เบอร์โทรเรา นะครับใส่บัญชีตัวเองอ่ะเข้าไปมันก็ได้แล้วนะครับสำหรับเฟซนะ เพราะว่าอะไรครับเฟซเนี่ยมันไม่ลบข้อมูลนะครับมันไม่ลบประวัติเหมือนกับไลน์ เนี่ยเวลาเราจะย้ายเนี่ยเราต้องสำรองข้อมูลก่อนนะครับเนี่ยเฟซตอนนี้ก็เข้าใช้งานได้ละ ถ้าเราสมัครด้วยเบอร์ก็เข้าด้วยเบอร์ครับง่ายๆนะครับ เฟซเนี่ยเข้าอีกเครื่องนึงเครื่องเก่าก็ยังเข้าได้นะครับเพราะว่ามันเข้าได้หลายบัญชีแต่ไลน์เนี่ยเข้าได้แค่เครื่องเดียวนะ ไลน์เราจะต้องทำการสำรองข้อมูลนะครับไปที่ตั้งค่าไปที่สำรองข้อมูลแล้วก็สำรองเข้าไดไว้นะครับมันจะมีสำรองข้อมูลให้เลือกเมลอยู่ หลังจากสำรองเสร็จนะครับเราก็จะทำการสแกนเนี่ยครับอันนี้มันให้เราสำรองข้อมูล พอดีผมสำรองละ ต่อมาทีนี้เราเลือกย้ายด้วย QR code ครับเห็นไหม ตัวเข้าใหม่มันก็จะให้เราเข้าด้วย QR code มันก็จะเอาไลน์มาส่อง เนี่ยครับก็ยกมาส่องแค่นี้ การย้ายไลน์นี่ถือว่าง่ายนะครับในปัจจุบันเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมากมาย แค่สแกน QR code นะครับ เนี่ยสแกน QR code นะครับได้เสร็จเรียบร้อย ตัวเก่ามันจะให้เรา ทำการยืนยันนะครับ ใส่รหัสที่เรา backup ข้อมูลนะมันจะมีรหัส backup ข้อมูลให้เราบันทึกอยู่ตอนที่เรา backup แต่ถ้าไหนไม่เอาข้อมูลก็ไม่ต้องสนใจนะครับก็กดลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยเสร็จแล้วมันจะให้เราใส่รหัสล็อกหน้าจอนะครับเราก็ใส่รหัสล็อกหน้าจอเพื่อเป็นการยืนยันเห็นไหม จะเห็นว่าบัญชีถูกย้ายมาเลยเห็นไหมครับเนี่ย ตัวฝั่งซ้ายนะครับเครื่องใหม่นะไลน์ของเราก็จะเข้าสู่การใช้งานเลยแล้วก็จะทำการดึงข้อมูลจากเมลที่เราบันทึกไว้กลับมานะครับ ส่วนตัวไลน์เก่าฝั่งเครื่องเก่าเนี่ยก็จะเด้งออกเลยนะครับมันจะเด้งให้เราลบเลย มันจะไม่เข้าได้เหมือนกับเฟซนะ เฟซเนี่ยมันใส่หลายเครื่องได้นะครับ แต่ไลน์เนี่ย มันเข้าได้แค่เครื่องเดียวนะครับ อันนี้เป็นระบบความปลอดภัยของเขานะครับเป็นระบบความปลอดภัยของเขา โอเคนะครับเนี่ยเห็นไหมหลังจากเราทำเสร็จนะครับพวกประวัติการโทรอะไรทุกอย่างก็ยังอยู่ครบนะครับส่วนไลน์ตัวเก่าเป็นไง ไลน์ตัวเก่าเราลองเข้าดูครับลองเฟซก่อนเฟซยังเข้าได้ปกตินะครับเห็นไหมส่วนไลน์เป็นไงครับมันจะขึ้นให้ลบเลยเห็นไหม โอเคนะครับท่านไหนที่ ใช้มือถือ Samsung เหมือนกันก็ทำตามนี้เลยนะครับ ส่วนท่านไหนที่ไม่ได้ใช้มือถือ Samsung นะครับเดี๋ยวดูอีกคลิปหนึ่งใต้คลิปนี้นะครับผมจะวางไว้ให้ดูนะครับ วิธีการโคลนข้อมูลนะครับแต่สามารถใช้ได้กับมือถือทุกรุ่นนะวิธีนั้นจะ ย้ายพวกรูปภาพและวิดีโอด้วยนะครับในครั้งเดียวโอเคครับเอาไว้แค่นี้ครับขอบคุณครับ